สวัสดีครับ สวัสดีกับช่อง สวัสดีทุกคนครับผมผมว่าผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ คงจะไม่ได้หยุดครับท่านผู้ชม ก็จะออกไปทำงาน โอ ที ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับมาวันนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเดินบ่อน้ำที่ผมเคยถ่ายครับผมหลายครั้งครับ ครับมาติดตามรับชมครับบรรยากาศช่วงเช้าไปเลย มาครับผมผมจะพาไปเดิน ดูบ่อน้ำเก่าดีกว่า ไปวันนี้ก็อากาศดี เย็นดีครับ ลมไม่มีเลยวันนี้สบาย เดี๋ยวเราก็จะเดินดูบ่อน้ำดีกว่า ถ่ายไร่ปลูกข้าวโพดน้ำแห้งๆเม็ดนี่ เนาะท่านผู้ชม ถ่ายไร่ปลูกข้าวโพด โอ้มี อากาศเย็นดีสบายเลย โอ้หญ้าแห้งๆนี่เอาไฟนี่จุด ไปเลยนะ <laughs> ก็เรียกว่า บ่อน้ำถ่ายคอนเทนต์ นี่แหละถ่ายบริเวณนี้แหละง่ายที่สุดละพังหมดแล้วเล้าไก่สวัสดี เอฟ ซี ด้วยครับ สวัสดีผู้ติดตามด้วยขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ วันนี้กล้องอาจจะไม่ชัดหน่อยครับผมว่า ยังบ่มีแสงครับ เห็นล่างก็หมอกหน่อย ดู หญ้าคาก็เริ่มเหลืองครับ เริ่มเหลืองแล้ว โอ้ทำสนามฟุตบอลว่าครับเนี่ย เอารถไม่เกตออกเนี่ย เตะฟุตบอล อย่างดีเลยนะ เราไถมาลงมาเกตนะ ทำสนามตะกร้อ เล่ฟุตบอลสบายเลย ไถไม่ขุดอะไรนะขุดหนูเปล่าเนี่ย มีนี่หนู สีขุดอะไร หนามันมาสามทางครับ มาเส้น เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองเส้นที่สามอยู่ฝั่งนู้นครับ ไหลมา บ่อกว้างนี้เนี่ย ไม่ใช่บ่อแคบๆ เดี๋ยวหญ้ามันรกหญ้าเฉย เอารถไถไม่เกตออกดันออก ดัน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 เสร็จก็มากองมาตรงกลางไฟจุดไปเลย ก่อนฝั่งหลังก็เป็นป่ามะม่วงป่าอะไรครับสมัยนั้นครับ ก็มันเป็นทางลงฝั่งน้นฝั่งหลังเป็นทางลงมานี่ ช่วงที่หน้าฝนครับน้ำไหลมันลงมาแรง แล้วก็มี ก็ผ่านไปหลายปีก็มีบ้านคนมุงมาอยู่ ครับ มีบ้านคนมาอยู่ แล้วก็เปลี่ยนไป ทีมที่เป็นป่ามะม่วงหมดเลยนะครับ มะม่วงมันมะม่วง อกล่องมะม่วงอะไรเยอะแยะเลยครับผมหลายสายพันธุ์ ครับ ไปครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ มาอัปเดตวันอาทิตย์เนาะก็เหมือนเดิมครับ บ่อน้ำคอนเทนต์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็ไม่ได้หยุดเช่นเคยวันไหนผมหยุดครับเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตอยู่ที่ลำตะคองครับท่านผู้ชม ไปดูบรรยากาศครับ ก็ ปีที่แล้วผมก็ไม่ได้ไปครับ แต่ก่อนผมตกเบ็ดทุกวันครับออกไปทุกวันครับเดี๋ยวนี้เลย ผมก็มาอยากเปลี่ยน บรรยากาศใหม่คืออะไร ถ่ายคลิปมุมกว้างดีกว่าเนาะ แต่ก่อนนี่ไปแค่ตกเบ็ดก็ตกเบ็ดอย่างเดียวครับ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ตกเบ็ดก็ตกเบ็ดอย่างเดียว บางทีก็เจอหมายเดิมๆครับปลาก็ไม่มี ก็ผลงานก็ไม่มีแล้วเลยผมก็ ไม่อยากลงครับ เลยผมก็มา เปลี่ยนเป็นชื่อช่องช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ ช่องเก่าก็เป็นช่องไอ้ ตุ้ยวิชชิ่งครับผมเลยไม่เปลี่ยนเป็น ตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ เพราะว่าเราก็ ถ่ายหลากหลายสไตล์ครับผมเปลี่ยนที่กว้างครับ ไปตลาดบ้างไป ไปแบบ หลากหลายกว่าเนาะ คนจะ ไม่ได้เบื่อก็ถ่ายคลิปก็ ฝาก ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมก็ สวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย